เพื่อนๆครับคลิปนี้ยังอยู่ในการเทรด Blitz Option โดยการใช้สคริปต์ AI Strategy นะฮะซึ่งเป็นสคริปต์ที่เพื่อนๆในกลุ่มเขาแจกฟรีให้เราเลยนะฮะเพื่อนๆไปลองใช้กันผมว่ามันสุดยอดมากครับวันนี้ผมจะมาเทรดโชว์ประมาณสัก10 win นะฮะเนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยมันไม่หนำใจครับเพื่อนครับเดี๋ยวลองดูนะฮะว่ามันแม่นแค่ไหนนะฮะตอนนี้เนี่ยผมเลือกสินทรัพย์เนี่ยทั้งหมด5สินทรัพย์เลยนะฮะจะเล่นประมาณสัก10 win นะครับแต่ว่าเดี๋ยวลองดูก่อนว่าสินทรัพย์ไหนเนี่ยสคริปต์มันมาเร็วก็จะใช้สินทรัพย์นั้นเยอะหน่อยนะครับอ่ะวันนี้ครับผมใช้กำไรต่อไม้ที่200เลยนะครับแล้วก็ใช้ทุนประมาณ6ไม้แล้วกันนะฮะทุนอยู่ที่ประมาณ 19,000 นะครับเลือกอัตรา payout ที่87นะฮะถึงแม้ว่าบางสินทรัพย์เนี่ยเป็น89นะฮะบางสินทรัพย์เป็น90แต่ก็ไม่เป็นไรฮะเลือกต่ำๆไว้ก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูครับนะตอนนี้เนี่ยผมติดตั้งสคริปต์นะฮะก็เรียบร้อยแล้วนะฮะเอาเตรียมใช้เลยแล้วกันนะฮะนี่นะครับมาแล้วนะครับ ติดไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนนะ บางอันยังไม่ได้ติดนะฮะติดไว้ก่อนนะครับอ่ะโอเคนะครับ มาละมาละ เหลือ Melania Coin นะอันนี้ต้องใช้เลยฮะชอบมาก Melania Coin นี่นะฮะ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวลองลุยก่อนนะผมชอบ Millionaire Coin นะฮะเพราะงั้นเนี่ยขอเน้น Millionaire Coin สัก 3-4 win แล้วกันนะอ่ะเริ่มต้นที่ไม้1ครับ230นะฮะเล่นสัก10 win นะฮะรวมแล้วก็ประมาณสัก เท่าไหร่เนี่ยนะฮะ 4,000 ได้นะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะได้หรือเปล่าไม่ใช่ 2,000 2,000 นะฮะ ลองดูสัญญาณครับมาปุ๊บเข้าเลยนะฮะต้องมีสมาธิเล็กน้อยครับเพื่อนครับ เดี๋ยวรอดูฮะมันมา sell แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเป็น buy นะครับ ต้องลองดูว่ามันสลับกันนะฮะมา buy มาครับแหมหายไปแล้วนะฮะ ยังได้อยู่ครับ1 win นะครับเรียบร้อยนะครับ รอต่อครับเพื่อนครับ Win ที่2นะฮะเดี๋ยวลองดูฮะ sell มาครับ sell มานะฮะบ้านไกลเวลาน้อยครับเราเสียนะฮะไม้1ครับไม่เป็นไรฮะไปไม้2ครับ495นะฮะ โอเคนะฮะ6 win ครับ buy มา buy มา เป็นไงเป็นไง2 win แล้วนะ2 win นะครับกลับไปที่ไม้1ใหม่ครับ มีสมาธิเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวต้องรอ sell ครับมันจะสลับกันนะฮะเพื่อนครับมี sell ปุ๊บมี buy นะครับ พอมาปุ๊บเข้าออเดอร์เลยนะเพื่อนครับเข้ามาแล้วเข้าเลยนะ3 win โคตรเร็วนะฮะรอไปครับชอบมากนะเล่นสัก5 win แล้วกัน Millionaire Coin นะฮะ นะถ้ามันได้จริงๆเดี๋ยวผมแบบไหลเป็น10 win ไปเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันมาเร็วดีนะฮะลองดูครับ โอ้โหนะฮะ ไม้นี้เนี่ยจะเสียครับ win ไม้ win ที่3 win ที่4นะครับเพื่อนครับ เดี๋ยวรอดูฮะนี่ไม่ทันละนะครับรอไปก่อนนะฮะมาครับ sell มาละ ขึ้น buy มา buy มาขึ้นไปเรียบร้อย4 win นะครับสวยๆนะครับผมว่ามันใช้ได้นะแล้ว Millionaire Coin มัน3วิเพื่อน อย่าลองดูอีกทีลองดูอีกที รอสัญญาณมาก่อนนะ นะอันนี้น่าจะเป็น sell นะฮะรอสัญญาณมาครับมันสลับกันนะฮะเป็น sell กับ buy นะครับ อ่ะอีกสัก win นึงแล้วกันแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนสินทรัพย์นะฮะเป็นครับ โอ้โหนะ ไม่ได้นะฮะไปไม้2ครับ495ครับไม่ทันนะฮะอันนี้ไม่ทันนะ รอ sell อีกทีนึงแล้วกันนะฮะ sell มา sell มา แหมนะฮะ ผิด2ไม้แล้วเนี่ยนะฮะไปไม้3ครับ1064นะฮะ ลองดูครับลองดูครับ ตอนนี้จะเป็น sell นะฮะ รอ sell มาก่อนนะครับ สัญญาณมาปุ๊บเข้าเลยนะฮะมาจัดมาลูกอย่าให้พลาดอย่าให้พลาดเรียบร้อยนะครับ5 win ละนะครับเปลี่ยนบ้างละกันนะครับUSD BRL ละกันนะครับ230นะฮะ win ที่6ครับเพื่อนครับ รอสัญญาณมาครับรอสัญญาณมานะฮะ ตอนนี้ sell มาแล้วต้องเป็น buy นะครับรอ buy มาครับ buy มาเข้าเลยนะฮะ ลุ้นครับลุ้นครับต้องไม่มันต้องมีสมาธิเล็กน้อยนะฮะสูตรนี้นะครับมาละมาละ จัดไป3 2ไม่ทันนะฮะไม่เป็นไรครับ495ครับ win ที่6นะฮะ win ที่6ครับ รอสัญญาณมาครับ รอสัญญาณมาก่อนนะฮะยังต้องเป็น buy อยู่นะเป็นครับเมื่อกี้ buy มันหายไปนะฮะ นะbuy มา buy มา3 2 1จบไหมเรียบร้อย6 win นะครับเป็น EURGBP บ้างแล้วกันนะครับ นี่ตั้งอย่างตั้งแล้วนะฮะ เดี๋ยว230ครับ win ที่7นะรอไปก่อนนะฮะรอสัญญาณฮะน่าจะเป็น sell นะฮะเพราะว่า buy มาแล้วนะฮะ โอ้โหนะฮะ sell มา sell มา นานๆมาที3 2 1เรียบร้อยนะฮะ7 win นะครับไป win ที่8ครับมานะฮะ win ที่8แล้วนะโคตรเร็วครับ โคตรเร็วอันนี้มัน sell มานะฮะน่าจะเป็น buy นะครับ win ที่8แล้วนะโอ้โหไม่ทันนะครับ ไม่ทันฮะ แม่นะฮะโมแต่ดูนะครับไม่เป็นไรครับพี่ครับรอไปก่อน นะช้านะเนี่ยตั้งหลายแท่งกว่าจะมานะฮะ เดี๋ยวรอดูฮะ sell มา sell มาอีกที ทันไหมเนี่ย ไม่ทันครับ ไม่ทันฮะมัน buy แล้วนะฮะไม่เป็นไรครับไปไม้2ครับ อันนี้ win ที่8นะเพื่อนครับ จดไว้ก่อนนะ win ที่8นะ ลองดูครับรอสัญญาณไปก่อนนะฮะ ตอนนี้จะเป็น sell นะเพื่อนครับ win ที่8ของเรานะครับ sell มาลงมา ลงมา แม่ ยังได้อยู่ครับกระแทกครับโอเคโอเคนะครับ8 win ละนะครับ win ที่9ครับ win ที่9 win ที่9นะฮะเอา10 win พอนะเดี๋ยวคลิปมันยาวนะฮะ เล่นให้ดูเป็นตัวอย่างครับให้รู้ว่าสคริปต์นี้มันเทพจัดนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าให้ไปดาวน์โหลดใช้ก่อนนะครับแล้วก็ใช้ไปใช้ลองทดสอบเทรดก่อนนะ นะครับผมบอกเลยของดีต้องแบ่งกันใช้ครับเพื่อนครับ AI Strategy นะฮะเรียกยากแต่ว่ามันได้กำไรไหมได้ไหมอย่าเด้งนะเด้งพอดีอีก แม่นะครับไม่เป็นไรครับไป win ที่9นะฮะใจเย็นๆฮะไม่ต้องรีบร้อนครับ อีก2 win จะจบแล้วอีก2 win จะจบแล้ว sell มา โอ้โหนะฮะ แม่นะฮะอีกแค่2 win เองครับเพื่อนครับไม่เป็นไรฮะ1064ครับ ลองดูครับลองดูครับ ตอนนี้ buy แล้วนะต้องเป็น sell นะฮะ รอดูก่อนฮะ รอดูสัญญาณครับรอสัญญาณไปก่อนนะ slow but sure ครับ slow but sure นะมันขึ้นสูงเลยนะฮะรอ sell มาครับ sell มันจะมาไหม เริ่มกลับตัว sell มาไหม รอก่อนนะครับเพื่อนครับ ลุ้นลุ้นลุ้น จังหวะนี้มันต้องช่วงชิงกันนะฮะ ลองดูครับ ค้างเฉย sell มา ลองดูครับ3 2 1จบไหมโอ้โหสวยๆสุดท้ายนะฮะติดใจเมลเนียครับขอเมลเนียแล้วกันนะ มันเร็วดีนะไม่ใช่อะไรหรอกนะฮะแล้วก็ชอบด้วยนะฮะ คือปกติอยู่เฉยๆอยู่ที่บ้านแบบไม่ได้ทำคลิปเนี่ยก็เทรดเมลเนียแหละนะพูดมากฮะลงเลยฮะ แม่มัวแต่พูดนะฮะแม่นะฮะไม่เป็นไรครับเพื่อนครับไม้2ครับ495ครับ win สุดท้ายยากเสมอ win สุดท้ายยากเสมออันนี้รอ sell นะรอ sell win สุดท้ายต้องใช้เมลเนีย coin ครับนะลองดูครับ win สุดท้ายแล้วนะครับ win สุดท้ายดูซิว่าจะไปไกลไม้ไหนครับตั้งแต่เทรดมาเนี่ยไม้3นะฮะ sell มาครับ sell มาจบไหม ยังไม่จบครับ โอ้โหนิดเดียวเองนะฮะ1064นะครับ ไม่เป็นไรครับรออีกทีครับ ไม้ที่3ของเราฮะ win สุดท้ายฮะ10 win นะ10 win แล้วนะครับ win ที่10แล้ว จบเลยหรือเปล่าเดี๋ยวรอก่อนรอ sell มารอ sell มา รอ sell มาครับแน่ มันค่อนข้างแม่นนะ AI strategy นี้นะครับ นะครับไม้ที่3ครับดูซิว่าไปไกลสุดไม้ไหนครับไม้3เท่านั้น ลงมา ยังไม่ลงนะฮะ2287ครับลุ้นจัดเลยครับเพื่อนครับ win สุดท้ายครับไม้4ครับ นะเรามี6ไม้นะฮะเพื่อนครับ เดี๋ยวลองดูฮะ win สุดท้ายแล้วนะ ต้องลุ้นครับลุ้นครับ ลุ้นฮะกลับมาไหมตอนแรกนึกว่าได้แล้วนะนิดเดียวเองนะฮะ นิดเดียวเองนะฮะ3วิพลิกชีวิตครับเพื่อนครับ ลองดูครับ win สุดท้าย win สุดท้าย10 win ของเรา แม่นะครับ เริ่มช้าแล้วเนี่ยนะฮะ เก่งไม่กลัวกลัวช้า buy มาแล้ว2 1จบแล้วนะครับ เพื่อนๆครับไปลองใช้ฮะสคริปต์ AI Strategy นะฮะของกลุ่มวัยรุ่น5วิรับรองว่าไม่ผิดหวังแต่ทั้งนี้นั้นอย่าลืมใช้ไปเชื้อลองทดสอบเทรดก่อนนะ